สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XOBAZJr กับเกม POKEMON UNITE นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาไม่ใช่รีวิวนะ แต่จะมาเล่นให้ดูนะครับผม ว่าระบบเกมเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าก็ ก็มันเป็นเกมที่แบบไม่มีอะไรมากนะ ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย เก็บแต้มทำแต้มร่วมกับทีมนะครับ อ่านี่มีบอสใหญ่อะไรอย่างงี้ตี มันเหมือนมังกรนะเอออารมณ์แบบเป็นมังกร ตู อุ้ยเหมือนซาต้าเลย <laughs> โอ้ยซาต้าซาต้า เอ้ยใครเคยเล่น อาร์ วี บ้างนะฮะ <laughs> บินอย่างเงี้ย บินโฉบเหมือนซาต้าเลย <laughs> โอ้ตาย เอาซะเหมือนเลยนะ <laughs> เอ้ยเหมือนจริงนะ อ่า โอ้โคตรมันเลย คือผมก็ ไม่รู้ว่าเกมนี้มัน pay to win หรือเปล่านะครับ เห็นเพื่อนบอกว่าเกมมัน pay to win ไม่รู้ว่ามัน pay to win อะไรยังไงนะ หรือเขาอาจจะคิดไป เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บอก หรือมันอาจจะไปฟังผิดมาหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีหรือเปล่านะ pay to win อะไรเนี่ย เกม Tencent ไงผมก็ตัดสินใจอะไรมั่วๆไปก่อน แต่ Tencent มันก็ไม่ค่อย มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้มีเกมไปไอ้ชิบหายเยอะเกิน มันก็ไม่ได้มีเกม pay to win เยอะขนาดนั้นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก NetEase เลยมากกว่า แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่ได้ไปไป discredit NetEase หรืออะไรนะ คือ pay to win เนี่ยมันไม่ใช่แบบ อ่า มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ เพราะว่ามันก็มันเป็นแนวทางของเกมนะ เออ บางคนไม่ชอบ pay to win อะไรอย่างงี้นะครับ มันก็ปกติ มันก็สามารถพูดได้เนาะ หมดเวลา กูเพิ่งอัดคลิปไหมล่ะ แต่เราชนะนะ เออ อยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นบอทนะ อ่ะ ผมจะพยายาม พาไปดูทีละจุดนะ คือเนี่ย เอ่อ เรื่อง ยู ไอ เกมเนี่ย ผมว่ามันคุ้นๆ เหมือนพวกเกมแบบว่า เอ่อ ใครเคยเล่นพวกอะไรอะ จำชื่อเกมไม่ได้ช่างมันเถอะ ลืมไปละ อ่ะ เราสามารถเลือกได้อะ ผมก็เลือกตัวเนี้ย เพราะว่ามัน เอ้ย When attack melee เราเนี่ยผมชอบอันติของตัวนี้มากเลยนะครับ เออ เราเลือกปิกาจูหรืออะไรดี ตัวนี้ก็น่าเล่นนะ อ้วนๆน่ารักดี อันนี้สาย Speed Attack หรือเปล่านะ อันนี้สายโจมตี สายโจมตี ไอ เอส พี นี่คืออะไรอะ Speed เหรอ กด Speed มาก่อนนะ อ่ะ โอเค ผม ผมเล่นตัวนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปซื้อเอา อ่ะ เราสามารถเลือกล็อกอินได้นะครับ ผมเน้น Nintendo Account แล้วกัน เดี๋ยวผมขอไปล็อกอินก่อน อ่ะ นะครับผมก็เรียบร้อยนะ ก็ล็อกอินผ่าน Nintendo Account นะครับผม ก็เป็น Account ผมเคยสมัครเล่นเกม เอ่อ อะไรอะ Mario อะครับผม Mario ที่เป็นเกมแนวตั้งในมือถืออะ ก็เลยใช้ Account เดียวกันได้นะ อ่ะ ชืบ อ่ะ เนี่ย โอเค login แล้วนะ จะ จะเป็น จะ bug อะไรไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนมันเป็น มันมี bug อะ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแล้วกันนะครับผมนะ อ่า นี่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 กดโอเค อ่า นี่ครับ เนี่ยผมเพิ่งเคยเล่นนะ บอกไว้ก่อน คือไม่ได้รีวิวเกมนะ เนี่ย เออโห นี่ไง ผมก็ว่าแล้วคุ้นๆนะ เอ่อ ยู ไอ คุ้นๆนะ มันเหมือนเกมแบบ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าเกมอะไรอ่ะ มันเป็นเกม ผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่มันมีเกมหนึ่งค่ายลายอ่ะ ที่มันทำ เพิ่งทำมาใหม่เมื่อไม่กี่เดือนอ่ะ ยู ไอ แบบนี้เลยนะครับ เกมก็คล้ายๆกันด้วยนะ เออ อันนี้มันเป็นเกมแนว MOBA ใช่ป่ะ แต่ว่ามันแบบไม่ได้สุดแบบสุดขนาดนั้นนะ ไม่ได้สุดแบบ MOBA ทั่วไปนะครับ ผมขอเล่นตัวปิกาจูนะ เออเนี่ยมีอัพ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีอัพนู่นอัพนี่อัพ perk หรือเปล่าเนี่ย อะไรวะ คืออะไรวะ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เกม Pay to Win ปะเนี่ย เวีนละ เอาเราเลือกตำแหน่งได้นะ จะอยู่เลนบน หรือว่าเราจะไปเล่นตำแหน่งไหนอะเขาแนะนำมาว่าเป็น top นะครับ เลนบนนะ อ่า เราก็ต้องศึกษาตัวละครด้วยนะ ตัวแท้ง สกง skill ป่าอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้กัน มีตำแหน่งป่าเปล่าเกมเนี้ย เอาเป็นว่าผมอยู่ top นะ ก็ไปเลนบนนะ ชึบ อึบ อึบ ผมขอ เอ่อ กูขอได้ไหมเนี่ย ขอได้ไหม เออ เหมือนเป็น creep นะครับ แต่ไม่ใช่ creep แบบที่เดินมาจากป้อม เออ มันยังหน่วงๆนะท่านผู้ชมครับ มันยังหน่วงๆอยู่เลย อันนี้ครับ มีอัพสกงอัพ skill นะอ่ะ โอเค ชึบ เราก็ เดิน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขอดิ อ่า ปิกาจูเหมือนกันเนาะ ขอดิ เล่นด้วยดิ เอ้ย อยากเล่นด้วยอะ แทงไม่อยู่ มาแล้ว นี่ครับ เอ้ย เหมือนสไปเดอร์แมนเลยอะ ไอ้เหี้ย อ้าว ปิกาจูเข้าไปแล้วครับ เราปางเข้าไป เก็บแต้มครับผมเอ้ย เอ้ย เรา เราจะเอาชนะเขา โอ้โห ไปเก็บเลือดว่ะ จะแพ้แล้วว่ะ มันจะแพ้ว่ะโผ โอ้โห เออ ป่ามั้งเนี่ย เออ ไอตำแหน่ง มันจะมีพวกตำแหน่งเติมอะนะ ไอพวกเติมเติมนี่น่าจะเป็นป่าป่ะ ถ้าเราเรียกที่เรารู้จักกันนะนะ ตำแหน่ง jungle หรือเปล่า Thunder อ่า เราสามารถเลือก skill ได้ด้วยนะ แล้วแต่ว่าเราเล่นสไตล์ไหนนะครับ อ๋อ เจ๋งอะ นี่ครับ เราสาย speed attack ทำ damage แบบว่องไวนะ อุ้ย มันติดสลงติด slow อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อ นี่นี่เอาเก็บก่อนเลยเก็บก่อนเออนั่นแหละ นี่ครับ หนีไม่ได้แล้วเพื่อน เฮ้ยนอนอะไรวะน่ะ What the fuck มีนงมีนอนว่ะ ตุ้มเรียบร้อยครับเราฮิวได้ด้วยนะ นี่เก็บฮิวได้อีกโอ้โห โอ้ยติดสโลอ่ะ ไม่นะ คือผมว่าเซิร์ฟมันยังไม่ค่อยดีนะหรือว่าคนมันเข้ามาเล่นพร้อมกันเยอะไป ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ ไอ้อ้วนฝากด้วยจ้ะ อยู่เลนบนไว้ก่อนนะ ปิกาจูไปเลนกลางครับ เขาหนีเราแล้วอะ เออ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเขาโถมมาแล้วโอ้ย จะตายแล้วโอ้ย โอ้ สวยครับ ป่ามาป่ามาตำแหน่งป่ามา อือเรียบร้อย นี่นี่ผมชอบ skill นี้มาก Volt Tracker นะครับ Volt Tracker เอ้ย ชิบหายละ หายละช่วยด้วย เราต้องไปเก็บเลือดเขาครับ เอ้ย เออนี่ ตีกัน ตายเปล่าตายเปล่าตายเปล่าโอ้โหตาย กระโดดเป็นซูโม่ในไอ้นี่เลยโซนสี่เลยชิบหายใครเล่นใครเกิดทันบ้างเล่นโซนสี่อะนะกระโดดเป็นซูโม่เลยชิบหาย เออ โซนสี่นี่ใครเกิดเล่นทันนี่คุณไม่เด็กแล้วนะ เอ้ยก็ยังเด็กอยู่แหละเออ จะบอกว่ายังเด็กไหมผมว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะขึ้น มัธยมปลายกันหมดแล้วมั้งเล่นโซนสี่เพราะตอนนี้คือ เซิร์ฟเวอร์มันปิดไปแล้วนะ ไม่นับเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดเนี่ยมันไม่นับเอ้ยผมจะรอลาดเว้ย ดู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 มัน โดนลาดแน่ เอ้ยเออ ลาดได้ปะวะ ลาดได้ปะไม่รู้ เออ เออเป็นไงล่ะมึง <laughs> โดนเราลาดนะไม่รู้ลาดได้เปล่าแล้วก็อย่างน้อยก็ เอ่อได้แต้มมาเยอะนะสามสิบแต้มเนี่ย มา ชาร์จเลย ฮึบตูมนี่ครับ ชิบหายละโอ้ยเราเรา knock up knock up อืม knock up knock up นี่ไงนี่ไง นะครับทำแต้มก่อน นะ เฮ้ยสนุกนะพุ่งตรงสนุก สนุกมากเลย อ่า เอาเฮ้ย knock up knock up knock up อย่า อย่าให้มันได้ไปเออชิบหายแล้วโอ้โหอยู่งี้ อย่างงี้ไม่ได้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  Thunder Thunderbolt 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 อ้า โอ้โหมันเก็บไปยี่สิบแต้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน พลาดไปหน่อยนะมันจะห้าวอย่างเดียวไม่ได้ ฆ่าไม่ได้ลูกฆ่าปิกาจูให้ได้ เอาแต้มเราคืนมาอย่าให้มันไปทำแต้มนะ ไม่งั้นเรารู้สึกผิดนะบอกไว้ก่อน เอ้ยมียี่สิบยี่สิบไม่นะ ได้ได้ไม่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 ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ พูดเลยไม่ได้ เออ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะขอแต้มคืนนะวะ อ่าเชียละกูจะตาย knock up ครับเราหนีครับ knock up เราหนี knock up เราหนี โอ้เชี่ยเอ้ยแต้มเราเออ เราสามารถ warp กลับบ้านได้นะนี่ ผมเพิ่งเห็นนะ <laughs> กลับมาฮิวเลือดได้นี่ ตอนนี้เราแต้มอยู่กับเราสิบแปดนะครับเดี๋ยวเราเก็บแต้มก่อน โอเค คีปมันเริ่มตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าวะ ใช่นะใช่แต้มมันก็สูงขึ้นด้วย ฮึบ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  เฮ้ยเฮ้ยมันกลับไปฮิวปะ เอ้ยถ้ามันเออมันไม่กลับไปฮิวด้วยนะคือมันเดินกลับแหละแต่ว่าเลือดมันไม่เด้งขึ้นเหมือนกับพวกคีปป่าแบบ ใน อาร์ วี นะ ในเกม L ก็เป็นเนาะ เชียร์ละ อย่าอย่าอย่าโอ้ โอ้ย <laughs> ไม่นะ เก็บแต้มคืนมา นี่ผมยังไม่ได้เอาแต้มไป วางสักทีนะคือมัน ไอ้อ้วนเนี่ยมัน damage แรงอะ แต่ตอนนี้คือเอ้ยมันสามารถเด้งกระดอนอย่างนั้นด้วยเหรอ อ๋อ ว้าว จ้าบว่ะเหี้ย เออ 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 เอ้ยเชี่ย บินได้สัตว์ กูบินได้ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เออผมไปบนละผมไปบนละ เราต้องกลับกลับถิ่นนะผม ไอ้อ้วนอย่าเพิ่งตาย เอาไอ้อ้วนยังได้อยู่เว้ย ไอ้อ้วนเรายังรอดครับ มาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องถามนะเลือกกูไปไหนไม่ต้องถามหรอก เชี่ยแล้ว คือแบบ ฮึบปั๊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 บโปะ เอ้ย อืออือ อือ อืออืออือ อืออืออือ โอ้โหมันมีตัวเสือกว่ะ แม่งเอ้ย จะชนะไหมเนี่ยแต้มเราเหมือนเราจะแพ้นะฝั่งนู้นเขาไอ้นี่ คือก็เข้าใจแหละนะครับผมอันนี้มันบอทน้อยด้วยแหละเกมเพิ่งเปิดนะ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจ เจอคนโหดๆเยอะ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งด้วยนะ มันเพิ่งเพิ่งเล่นด้วยแหละ คือผมก็ยังไม่รู้จักตัวละครมากพอ ตอนนี้เราใกล้จะแพ้แล้วนะ เราต้องทำอะไรสักอย่างมึงมีแต้มอยู่ อ่าเนี่ยอันนี้ศึกตัดสินละ เราต้องเอามาให้ได้ ช่วยกันช่วยกันเร็ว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  อึบ อึบ อึบอย่าให้มันลาดได้ถ้ามันลาดได้ก็จบ เออ เอาแต้มไปเอาแต้มไป มีห้าสิบแต้มอ่ะเพื่อน โอ้โหเก็บเองก็ได้เหี้ย มันมีโอ้มันเอาไปสี่สิบแต้มว่ะ ตรงนี้จะมีบอสใหญ่มานะ ไม่รู้เห็นมันเขียน โอเค โอ้ย ขอ how to ชนะหน่อยดิ เกมนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะว่ามันต้องชนะยังไงนะครับ ผมทิ้งเลนว่ะ เชี่ยอุ้ยป่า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 มา ผมขอเรียกว่าป่าแล้วกันเอ้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บินได้อีกแล้วเหี้ยคนไทยบินได้ว่ะไอสัตว์ฮะฮะ ฮะนี่ล่ะ นี่ล่ะ มันยังไงอะหนุ่ม เออมันยังไง เก็บมา อ่ะ เกมเล่นอย่างนานเลยเอ้ยตอนนี้เราก็ เสมอเสมอนะ เสมอเสมอนะ อือ อ่ะเรานำมาเรานำแล้วเรานำแล้ว ชนะปะ หมดเวลา เฮ้ยชนะโอ้โห โอ้ late game เราทำมาดีนะเรา ล้วงเขาอะไรอย่างงี้นะอ้าวเรา เอ็ม วี พี ด้วยครับผม โอ้โห สนุกมากนะท่านผู้ชมครับก็ลองมาเล่นดูนะงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ